sao, sáy đi không? anh spray bạc xong ai yêu cà phê còn chưa này cái vợ, chị bạn mày đang hiệt, ôi còng mà sần thế này, sai mõi hết, sai đốt canh này. เดินทางโดยประมาณโดยห้าสิบกิโลไปได้บ่ชิบะายกลางทางชิบะห่างกลางทางเนาะไปเบิ่งน้ำกันเฮะชาสิไปสองคนเนาะไปสองคนกับไปสองคนกับบ่ายตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านเน่ยอยู่ตอนฮันชิมาบ้านฮานชิมาลงเนาะชิบะไปตงไปเปินกาแฟพี่น้องเบี้ยงกาแฟกินลิตรไทยเน่าๆอีกเนาะคลิปนี้ นี่ไปไปกับมาไปกับมาในซุปเปอร์รถหอที่บอดด์จ้ะหอดยังแต่งตัวอยู่นะหอได้ลหมตัดไปเนาะเดี๋ยวที่ใต้การเดินทางให้เบิ้งน้ำดัง เัาซิดล้อมาทางหน้านี Five ้ายเอง์ายงกุ้งนะแนบเนี่ยเห็นกันะ้งหลังเหนยมวิงกันตั้เหกันเนี่ยมวิ่นกันตั้งหลังหางนะเหนเ่เลยนะเหนี่ยมวิ่งทางเกินเนีว่นะ ทางหล้าไปนคัดเนเนาะคัดที่ก็มีกรนอกนี่อันนี้นะรถเดี๋ยวจอดักก่อนก่อนเดี๋ยวจอดไปก่อนจะสิไปไหนไปไเนาะเอจังเบิ้งว่ะจังคึ้งเลยทัทักนสิได้ทักไหมฮะมันทายก็อเงเงาเลยนะลิบไหยเงาเลยทายอดแล้วก็สิิน ไปสักหน่ทายอลงม้าพบงาพีาหนุ่มเปเนาะมีเล่าเนาะีเลาบักซองเนาะเล่าอมัวกันยางตาลางโต้สาเักให้เขาต่าอ้ีก้าหมาหน้า้านเป็นสาวแล้วยกี่ตัไ้ vlog mày Để nó. Để nó Để nó nó. Cũng, đợi mày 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 đợi เดิงที่อาวภไม่บิงค i ณก็มาทันะเบิ่งี่นัเบิ่งเนาะเบิ่งที่นั่นที่นั่นี่นั่นที่นนที่นั่นที่นั่นวี่นั่นที่นั่นที่นนี่ั่นที่าั่นที่นันี่นนทีเนา่นมี่นั่น้ี่นั่นที่นันี่นั่น่นที่นันี่นั่นทนนทนที่นันทนันทีนนที่นั่นที่นั่อนั่ี่น่นนนีนนน เโห่แห่ง้ากินไปแนีแ่เนี่ยนี่นะรไปหอนอียวแบบสองได้ยอยาทางน่อยหาสิบกิโลน้องไปเนาะบาร่วมกับรวมกับสามร้อยสมรอยกิโลไปกับสามรอยกิโลนี่กระ,ะสเสื่อใจม้าเหรอสเสื่อใจมา้าเนาะอะ

ขี <łość> ่รวหวเยผมเบรกดิวนขับรถบวเบรกพี่น้องสุดอใจม้ายังไครับรถบเบรกสุยอทางยากนะครับ เป็นบรรยากาศเนาะบัดสามสามเนาะเมืองปักสองอมาห่อจังกะัะได้เข้ามาเบยเียดเนาะมาหนึ่งเบียดมันจะตัดกก็ดีดีเนาะห่อต้อนรับเร็วเป็นทางเป็นเออเป็นสร้างใหม่เนาะเป็นปรับปรุงวัดใหม่เนาะตัวนี้ต่างเก่าได้บ่ได้มาได้ดี โมมาหอนบัดตอนนี้เนาะซิเบตโม่มพอดีเนาะประมาแต่เสาก็ได้พอดีว่ามาหอนก็พอดีซิเบตโม่นตอนนี้ทั้งพระอาจารย์เพิ่ก็อันนี้เนะาะกำลังจะเกี่ยมสันเขาเทียงเนาะกำลังโอ๊ตสบายเพลินเนาะโอ๊ตอะ,ะไรเนาะอะไรว่ามาบุกหอบพระอาจารย์สักคนกันไล่ไล่นี่นสิดุงหาคนไล่เห็นเนาะนน ดุซีตุงหาเได้นะ, <Yeah. S 1> ะบบกาเขาไปว่าไมองเดี๋ยวเข้า,ไปไปไม,ามาดูเลยมาแบบซ้ำๆเนี่แต่เขามุ่งอยู่กับเด้กมากรบากราอาจารย์มาเทียนะเนาะมี่นบรรยากาศต่งางๆนะดกระจามาตะวันเนีไีวด,ดดนีด,ดเข้ามาอันนี้นกอดูดดดุง้าเป็นมาเป็นมาถวายเพินนามาถบายเพลินมา สบายงฆระษได้่าบางกับบางคนเมนกิมากแกะบาแกะยังงใ่หเนาะว่าเขตตากน้เขตจะจะไในเข่ขกงกบังอกนาสีฮดีเนาะว่าความซักดิ์เนาะพระอาจารย์เป็นนี่เนาะเป็นบรรยากาภายในบาน ไปน,าานะก็ไปในมาลินท้าถ่ทยบยากเนาะอดสนสั่งคลิปคลิปนี้เป็นคลิปสันนะ่นเนาะมาขึ้นมา้น,น,ม,าน,นมาเาบารนะ์ด้ว่ามาในี่สีดําะไรทังนี้เป็นสีเขียดอ e ไรใหม่เนะาะร,รุตกหม่เนาะสั่งมามากราบไหบูชาเนะี่ยเนาะ Ăn <laughs> <laughs> bỏ lăng vào đây em bảo, em bảo không, này. Một cá bỏ một bỏ xiên lăng. Nhưng đó tôi sắp học gặp mi mạnh Một cá xem năng lăng. Đó. Hậu khả mã đi Mà được biết chín hạ không? không. <laughs> mà hỏi chơi nó. Mà đợi. Đấy. Bé đi Còn heo gật chị. Phải to nó, có ngoài heo gì. 38นิปเนาะยงอีกหาจุดดูบอกมาห้เราะอีจาสนึ่งกี่บักมีหเาอยู่รักสาสินาะเออก็จะเทยันรถกันโอ้โหรถ้องนี่ก็จะเป็นปสูงทางขวัดเนาะนะป้อย่ปสูงความสมดีเนาะปด้อยประตปุ้ดอยประปความสดจเด้อที่เดินทางไปไซส์มาไสเนาะ มาากรรมมาบายพระอาจารย์ตูเด้อ กาแฟกางเนาะกาแฟกาแฟก็ไปสูงกาแฟกางกเป็นหมาตันี้ก็มาหอดทีเดียบดอยรั่น้องเด้หอดเด้าอู้นัก่ขี่รถมากเนาะหอเลยน้องหอเด้เนาะอีน้าก็เฟบอ

บอกอะไรพอดีวะนี่โอ้ใครอีกน่ะจินดาบ้างหนึ่ง